คือมาไว้ก่อนเลย
มา ไม่มาเป็นช่วงๆก็ได้มาช่วงละเว้นอะไรเงี้ยเว้นให้เว้นให้พี่บ้าง
มาไงนี่ไงก็เริ่มหัวเลย
พี่อยู่ตรงกลางไหม โอเคกลางแล้วนะ สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการดูแลยางปิงปองนะครับผมสำหรับไม้ปิงปองประกอบก็เตรียมมาทั้งยางเรียบแล้วก็ยางเม็ดเลยนะฮะจะมาสาธิตให้ดูหลายๆวิธีนะครับผมเริ่มจากง่ายที่สุดก่อนนะครับ น้ำเปล่านะฮะหลังจากที่เอาลูกปิงปอง ไปตีกับไม้เนี่ย จะเห็นว่ายางมันจะมีฝุ่นถูกไหม ยางเวลากระทบลูกนะฮะลูกไปลงพื้นไปลง ตามซอกตามมุมต่างๆก็จะมีฝุ่นมามาแล้วมันก็มาติดที่ยางนะครับผมก่อนเก็บทุกครั้งนะควรทำความสะอาดนะครับ และวิธีที่ง่ายที่สุดนะฮะวิธีแรกเลยคือน้ำเปล่านะครับผม อันนี้ขวดนี้นะฮะเป็นขวดพ่นละอองเฉยๆนะไม่ได้มี อะไรพิเศษนะครับผมข้างในก็เป็นน้ำสะอาด พ่นลงไปเลยนะครับผม ง่ายที่สุดใช้มือแต่มันไม่ค่อยสะอาดนะฮะก็แนะนำว่ามีฟองน้ำนะครับนิ่มๆสักอันหนึ่งนะฮะ เช็ดเข้าไปเลย เบาๆนะครับอย่าไปกดแรงมากนะ เช็ดให้พอมันแห้งนะครับ หรือถ้าไม่มีฟองน้ำแบบนิ่มๆนะครับผมเป็นฟองน้ำที่หุ้มด้วยชามัวแบบนี้ก็ได้นะอันนี้เป็นของกีโวนะครับแบบนี้ก็จะแห้งเร็วกว่าให้ดูอีกที เมื่อกี้จะแห้งช้าหน่อยอันนี้ นี่ถ้าเป็นฟองน้ำชาโมเห็นไหมแห้งแล้ว ยางอันนี้อายุเยอะหน่อยเนาะ Defender นี่น่าจะเกินปีมั้ง
เออน่าจะเกินครับ
เกินเกินปีนะฮะ อ่ะพอเช็ดแล้ว เช็คความเกาะเห็นไหม ถ้าเราทำประจำนะฮะอายุยางเราก็จะใช้ได้นานอย่างที่มันควรจะเป็นนะครับผมแผ่นหนึ่งตีไม่บ่อยเนี่ยอย่างน้อยต้องปีปีครึ่งแล้วนะครับถ้าดูแลเป็นประจำนะฮะหลังจากเช็ดเสร็จนะครับผมสิ่งที่ต้องทำต่อไปคือฟิล์มนะครับแต่เดี๋ยวอันนี้ทำให้ดูทีหลังนะฮะวิธีที่สองนะฮะ ใช้เป็นน้ำยาทำความสะอาดนะครับตัวนี้เป็นของ Tuttle Quantum Tech นะฮะ อึ๊บอันนี้เป็นของส่วนกลางนะฮะใช้ร่วมกันนะครับลูกค้าก็ยืมใช้ได้นะฮะ ของที่ร้านนะครับกดนะฮะแล้วก็บีบนิดนึง ให้ให้น้ำยามันมาอยู่ที่ฟองน้ำนะฟองน้ำอุ้มน้ำยาไว้แล้วก็เช็ดได้เลย จริงๆทิ้งไว้ให้แห้งก็ได้นะครับแต่ถ้ามีฟองน้ำก็ใช้ฟองน้ำเช็ดช่วยด้วย ลูบช่วยมันก็จะแห้งเร็วขึ้นนะฮะไม่ต้องรอนาน แห้งแล้วนะครับ อย่างสุดท้ายแบบสุดท้ายนะฮะเมื่อกี้มีน้ำเปล่านะฮะน้ำเปล่าน้ำยาแบบน้ำนะฮะแล้วก็จะมีแบบโฟมนะฮะเขย่าหน่อยเพราะข้างในมันอัดแก๊ส แบบโฟมสังเกตง่ายๆเลยส่วนใหญ่กระป๋องนี้เป็นอลูมิเนียม เหล็กเลย แข็งๆบีบเบาๆนะเพราะแบบโฟมมันจะพุ่งมาเยอะมากเห็นไหมแค่นี้พอแล้วก็ใช้ฟองน้ำนะฮะแบบไหนก็ได้ได้หมดเลย เช็ด ถ้ารู้สึกว่าแห้งไม่ทันใจนะครับฟองน้ำชามัวช่วยคุณได้นะ อันนี้จะไวมากเห็นไหม นี่โอ้โห ใหม่มากเพราะว่าโดนทำความสะอาดไปสามรอบ อ่ะครบทั้งสามแบบแล้วนะครับผมก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการติดฟิล์มนะฮะฟิล์มก็จะมีทั้งแบบดูดแบบไม่ดูดนะครับผมตัวนี้จะเป็นยางกึ่งกึ่ง tacky นะใช้ฟิล์มแบบธรรมดาก็ได้แบบไม่ต้องดูดก็ได้ แบบไม่ดูดก็จะเช็ดฝุ่นออกก่อนนะครับให้มันไม่มีฝุ่นนะฮะแล้วก็ติดลงไปที่ยางเลย ท่อหรือลูกกลิ้งอะไรก็ได้ไล่อากาศออก นี่นะครับประมาณนี้ เห็นไหม อ่ะ ทำความสะอาดติดฟิล์มแล้วก็เก็บเข้าซองนะฮะนี่ครับติดฟิล์มเสร็จแล้วก็ใส่ซอง เรียบร้อยครับ อ่ะต่อไปสำหรับสายยางเม็ดนะครับสายยางเม็ดบางคนก็ว่าไม่ต้องทำความสะอาดนะครับผมแต่ ถ้ามันรู้สึกว่าสกปรกแล้วนะฮะอดใจไม่ไหวนะ ตัวนี้ Tuttle Cotton Tech นะฮะในขวดเอ้ยในกล่องเขาจะมีหัวแบบนี้มาให้เป็นหัวฟองน้ำกึ่งแปรงนะ เราก็จะ เปลี่ยนไปเลย นี่ พอเปลี่ยนแล้วหน้าตาเป็นนี้มีฟองน้ำข้างบนแล้วฮะแล้วก็มีแปรงนะครับผมวิธีใช้ก็เหมือนกันเลยครับบีบให้น้ำยามันออกมาปึ๊บนี่แล้วก็เช็ด การทำความสะอาดยางเม็ดอ่ะไม่ได้เพื่อให้มันเกาะลูกขึ้นนะส่วนใหญ่จะเป็นการเอาฝุ่นออก ฝุ่นออกจากตรงร่องนะฮะร่องเม็ด ตีไปเรื่อยๆอ่ะฝุ่นมันจะลงไปอยู่ตามร่องนะฮะแปรงนี้ก็จะขัดออกได้ แล้วก็ตัวน้ำยานะครับก็จะทำให้ ยางมันไม่ ยางมันไม่แข็งให้มันยังมีความยืดหยุ่นอยู่ เพราะถ้าเม็ดมันเปลี่ยนสภาพแข็งกว่าเดิมเนี่ยมันก็จะหักง่ายนะแต่ถ้าเม็ดเรามีความยืดหยุ่นหรือนุ่มนิ่มอยู่นะฮะมันก็จะหักยากแล้วก็ตีได้นานขึ้นนะครับผม ประมาณนี้ ถ้าใครไม่มีตัวนี้นะฮะก็หาเป็นแปรงสีฟันที่มันนุ่มๆหน่อยก็ได้แค่แปรงปัดเอา ฝุ่น ตามร่องเม็ดออกเท่านั้นเองยางเม็ดไม่ต้องติดฟิล์มใส่ซองไปได้เลย
ผมนึกถึงแปรงไอ้แปรงปัดคีย์บอร์ดเราอะนิ่มๆเลย
เออหรือแปรงปัดคีย์บอร์ดก็ได้เนาะซื้อคีย์บอร์ดบางทีเขาก็แถมให้มา ไม่มีของจริงแล้วอ่ะนี่
เดี๋ยวผม insert ให้
นี่ไม่ต้อง insert แปรงปัดคีย์บอร์ดนะฮะก็นี่อ่ะปัด เป่าช่วยก็ได้ เพราะบางทีเม็ดมันถี่ไปแปรงมันก็ลงไปไม่ได้ ประมาณนี้นะครับผม แต่อย่างที่บอกตอนแรกนะยางเม็ดไม่ค่อยทำความสะอาดหรอกตีไปเลย เพราะมันไม่ได้ใช้แรงเสียดทานตีลูกเหมือนยางเรียบ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับบ๊ายบาย